เหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นจริง เรื่องนี้ไม่ธรรมดา ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยุคที่เต็มไปด้วยเรื่องราว การตุยที่ทั้งประหลาดและคาดไม่ถึง บางเรื่องกลายเป็นข่าวไวรัลทันที บางเรื่องถูกเล่าซ้ำในรายการสารคดีสยองขวัญ เช่น คดีชายชาวออสเตรเลียที่ถูกนกคาซูวารีเตะจนตุย ว่ากันว่านกชนิดนี้มีกรงเล็บแหลมยาวกว่า สิบ เซนติเมตร สามารถฉีกเนื้อคนขาดได้ในครั้งเดียว หรือคดีในสหรัฐที่ชายคนหนึ่งลื่นล้มลงไปบนเครื่องล้างจาน และโชคไม่ดีที่มีมีดหงายขึ้นอยู่พอดี และยังมีเหตุการณ์สุดช็อก อย่างเรื่องราวของวิศวกรที่กำลังทดสอบเครื่องบิน แล้วเครื่องก็เกิดเสียการควบคุม พุ่งชนตัวเองเต็มแรง หรือกรณีหญิงคนหนึ่งที่ถูกวัวตกลงมาจากหน้าผาทับตุยกลางฟาร์มของเธอเอง เรื่องพวกนี้อาจจะฟังและดูเกินจริง แต่มันได้รับการยืนยันจากตำรวจ และบันทึกลงในรายงานอย่างเป็นทางการ แถมบางเรื่องยังถูกหยิบไปทำสารคดีบน Netflix และ YouTube จนกลายเป็นตำนานสุดประหลาดของยุคปัจจุบัน บางทีนะคะ เรื่องราวในชีวิตก็แปลกจนยากจะเชื่อ แต่มันก็คือเรื่องจริง